ัยแบบเอขาวาแบบซาคูว่าหายไปพ่อแบบให้เสื broken, young, ้อเสื้อแขนยาวผู lecturer, honey, honey. Anyway, uh ้เรียนแบบชินไม่ไหมแบบเสื้อไม่ไห่มันมีเงินซื้อแบบชีไปพรอยู่ไทยอ๋อในคู่ยังให้บอกเจ้าไปพรอนไปผ่อนอยู่ไทยโดยแล้วเพื่อนบอกว่าให้ให้ซื้อเสื้อไม่ไหมชินไม่ไหมอ๋อในคู่บอกให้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 พ่อแม่ซื้อให้บอก หรือว่าพูดชื่อให้เองเบ่ให้พ่อแม่ซื้อให้อ๋อพ่อแมใ่ให้พ่อแม่เจ้านะ่ะซื้อให้โดยอืมไปพ่อนไปพ่อนอยู่ประเทศไทยพุ่นดโดยอ๋ สบายดีเอฟซีเพ,นะพิ่มสกูสุคุนน้องนะ่น้องเนาะเมื่อเนาะบิลลี่มาแวะหาน้องสาวเพิน่นหลังจากที่ว่าแต่ดดนโดนแล้วบิลี่บริมาเนาะพอดีมีเอฟซีตอนนั้นเพิ่นถามว่าน้องสาวเพิน่นอยากเฮียนต่อบอคันอยากเฮียนแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นจะทรงเฮียนแล้วบิลลี่ก็เลยแต่ข้าเพิ่นทรงถามตอนนั้นบิลี่กับบริมาให้คำตอบ่นเลยเนาะกขอโทษนัมเบอรเดอเพราะว่าบิลี่นะบริผ่านกันมาหาน้องก็เลยบาบบมีโอกาสได้มาถามน้องเลย แล้วก็ไม่ทั้งผู้ใหญ่หลายๆท่านบางเแถวเพิ่นหาถามนะถามนี่นะพี่น้องมิเรยบริขึ้นมาแทะโดนแล้วก็เลยว่าบริมีโอกาสขึ้นมาถามตัวนี้ต้องขอโทษน้ำหลายเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นโอยู่พี่น้องเอ้เพิ่นไปอาบน้ำบ่แม่โอ้เฮ็ดเฮ็ดโอ้ในลังคาโตผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้นะเพิ่นใช้ได้พี่น้องเลยเพิ่นตอกใช้ลังคาใหม่แล้วเพิ่นเฮ็ดคนข้าวไม่ตอนนั้นพี่น้องเลยอืมอีหยังตัวนี้ใช้ภาบัดละสังกะสีบ่พอบ่ อันนั้นขี้งูเลยตาเอามันค่อยล้างแหละตาไว้นี่ฮมันแห้งเลยอย้อเออตาผวาบับ่อืโอ,อโอ้กวางขึ้นเนาะต่อชาติออกมาอีกแล้วนี่ผนต่อออกมาอีกขึ้นนอกเลยเนาะกวางลายเติบคันใดนี่ะอะตอกไม่ตอกไม่แล้วนนคันใดกะนี่ผนตอกไม้ไปเลย,นนยคันใดกะเพราะว่ามาเธอก่อนนี่ผนเกี่ยมไม้สีเห็ดเป็น,นอกเลยเนาะสิปแปงเพราะว่างเงินคนกะมันฮัก โดยยังคางเบื้องนั้นบอกโอ้เพราะว่าไปไปไปเกียรยางพราแน่นอมเ <c oughs> พราะว่าพี่น้องเลยของเพื่อนนี่นะต้นไม้ลมทับเ,เพเบเื่อนเพื่อนเนาะแหลกๆแล้วบันนี้แหละลมทับเพื่อนเพื่อนแหละสังกะสียังกับัรลุบดน,นะตั้งข่างลุไปเลยเนาะที่วิรีมาไทายแล้วพอดี มีผู้ใหญ่เพันซื้อสังกะสีให้น้องเนาะตอนนั้นก็บ,บิลลี่มาเจอน้องกับน้องเป็นไข่ซึ่งยายาก,ก็บรบิกินเนาะข่าวก็ยังบริกินตอนนั้นก็บ,บินหัวพร้อมแล้วพอดีราหันมาบิลลี่กับพอดีพาน้องไปหาหมดฮหาหมอพอี่น้องเลยเนาะเลาจะมาหลังๆเมื่อนี้พี่น้องเลยบิลลี่บริมาหาน้องโดนเติบเนาะเพราะว่าบิลลี่กับบริคอยขึ้นมาถ่ายคลิปลงยูทูปปันใดเพราะว่ายูทูปมันคือบิลลี่ว่าเลยพี่น้องยูทูปมันยากแน,น่นอนนึงเนาะ ยูทูปมันอยากดรอปเลดลงพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยว่าบริขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้กะไปไปมากๆคือเก่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเป็นยังไงก็ให้กำลังใจในเด้อทาง FC ฟนะพี่น้องเอ้ยเนาะซัพพอร์ตได้เลยกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเอ้ยเนาะน้องพู้นี่พ่อพมันยังไปนั่มอยู่ได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมากได้นี่พ่อยังไปนั่มอยู่โอ้ได้แล้วไม่เท่าอืม นี่พันตัวสังกะสีพันไส้ไหมนี่พี่นอ้องเอ้ยตแอมค่างนี่พันเอาสังกะสีตัวเก่าแอมน,นั่นนี่แอมค่างเอาน้าบบกเจ้าอยู่นี่เจ้าบริชายหน้าอยู่นี่บอหน้องขึ้นลงไปซักเครื่องอยูย่เซ่หาน้าบะมีคันแชมปโอ้อยากแบบคันซ่าบะหมี่นี่ยบออืมกันซ่าบะหมี่ก็เลยลงไปซักเครื่องอยู่พุ่นซักเครื่องอยู่น้ำห่วยนด้พี่นอ้องเอ้ย อ๋อน้องเพิ่นดูอะีรเนาะอยู่นี่อยู่นี่ห่วยยู่นี่มันสิสะอาดได้น,น้อนึงเพราะว่าเขาจะบ่่คอยได้ถิ่มขี้เหงื่อคืออยู่ทางแถวเขตบ้านเฮานี่จะขี้เหงื่อกล,กลายก็ยากแยกได้เพเี่น้องเอ้ยเพิ่นไปซักเครื่องน้องมากเลยได้ให้น้องแางมาพี่ก่อนพี่น้องเลยอืมมาเร็วอืมสิไปตากเครื่องบ่ บึงห hmm. hey, like oh, really ัวเพื่อนด้เฮียนบึงรู้ว like. ่าบดิเฮียนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวฉัถามมึงก่อนว่าน้องอ่ะด้เฮียนบอกรู้ว่าบดิเฮียนเอุ้ยยังดำเสียมตกมาพี่ล่ะโอ้มาสบายดีเอฟซีมึงดูสบายดีมึงเด้อกอดเด้อมาแต่ใจล่ะมาได้ชักเครื่องเขาไปชักเครื่องอือชักยุงห้วยผูกไปกับใครเนี่ยไปกับมูน้องไปกับมู อืมโอ้โหเสื้อกดติ้ยขึ้นเลยน้องอยากติตุ้ยขึ้นอ้วนๆขึ้นหน่อยหนึ่งแต่สรุปแล้วในห้องเฮียนนี่ได้เขาเลยบริษัเขาเจ้าว่าตอนตอนนี้ฮะเจ้าได้เขาเด็ไปห้องเฮียนอยู่ปะก็ได้ไปอยู่ได้ไปอยู่อ๋อแสดงว่าได้เขาห้องเฮียนอยู่พี่น้องเลยเขาแบบซศร้าห่วยหายไปพ่อแบบหเซือเสือไข่ยันห้องเฮียนแบบชินใหม่ใม่แบบเสือใหม่ใม่ มีเงินซื้อแบบชีไปพ่ออยู่ไทยอ๋อในคู่ยังให้พวกเจ้าไปพ่อนไปพ่อนอยู่ไทยเลยพ่นบอกว่าให้ให้ซื้อเสื้อไม่ไหมสินไม่ไหมอ๋อในคู่บอกให้ให้ให้พ่อแม่ซื้อให้บอกหรือว่าพ่นจะซื้อให้เองบอกให้พ่อแม่ซื้อให้อ๋อพ่อแม่ให้ให้พ่อแม่เจ้าน่ะซื้อให้อืมไปพ่อนไปพ่อนอยู่ประเทศไทยพุ่น โอ้น้องสาววันสิไปพรอ,อยู่ประเทศไทยไเลยพี่น,น้งงนองพี่นาะอ่าไปหลายคนมื้อนี้หลายไปหลายเด้ออืมลักษณะแบบยันแบบอ่าเป็นแต่ละองเฮียนอย่างประมาณนี้พันนาจะคัดเลือกเอาบ่พี่น,น้องเนาะตอนนี้บิลลี่กบับบ๊อบได้แต่ย่างโดนบ่อนี่พันไปนี่มันซนะุกนี่แหละวันซุกนี่อืมคันว่าไปเสือ้อผ้าเสือ้อบ๊อบมอีทรงเสื้อตัวใหม่กัมันกระซิ บ,บอกบริยากงามป่านไหนอลไรเป็นน้องเแน่นอนี่คู่ภาไปบ่โดยโอ้เพราแม่ไปพ่อ,อยู่ในเมืองเซีปวดน,นี่บ่แม่นบ่นไปไทย,ยแต่เพื่อนบอกว่าสีภาไปพ่อนี่บ่อืมอันนี้ได้เฮียนพ่อน,น้ำเขาอ,อยู่บ่อันนี้นะเฮียนอ๋อในคู่เปิดเพงลงอะไรกับพ่อนไปนไทยพ่อนบ่โดยอืมมื้อน,นี้วันหยังลุวันมื้อนี้วันเสาร์นนวันเสาร์วันจันทร์นี่ก็ไปโรงเฮียนแน่นอ เดี๋ยวจะไปอ่องเฮียนแต่ละมื่อจะใส่เสื้อตัวใดจะไปเสื้อแขนสั้นเสื้อแขนสั้นเออเสื้อแขนสั้นเสือขาวนี่บอเออสินได้สาได้และสินสินกับตัวน้อยๆตัวน้อยๆอืมสินกับตัวน้อยๆพี่น้องเไยแสดงว่าน้องพันอยากได้เครื่องแบบเครื่องเฮียนไม่ยังประมาณนี้นะพี่น้องไงยันได้ไปคุยจีรอมาขายบ่ออีะไร ทรงนี่ข้าไปเฮียนเนาะผู้ใดพิศเสไปเลี้ยงง่วให้เจ้าอ้ายอ้ายโดยอืมอยู่ทั้งพี่น่ะเจ้ามันจะมีแบบนี้พี่น้องเวลาที่เจ้าบางคนนี่มีงัวมีามวา้วหลเจะของง่วเจาของควายเนี่ยบ่อยักเลี้ยงแล้วไปให้คนอื่นเลี้ยงเวลามันออกลูกมาละปันกันชุว่าเลี้ยงง่วเนี่ยสี่โต้ทมันออกลูกมาเนี่ยออกลูกมาสองโตเนี่ยปันกันคนละโตซึ่งแบบบางท่อก็เลี้ยงเป็นปีสองปีอ่ะ มันออกลูกหน่อยอยังประมาณนี้นะพี่น้องเลยแต่บริษัทคุ้มค่าป็นใดคือเขาหนองเลี้ยงนี่ปะเลี้ยงให้ข้าเจ้าวันซะอันนี้ใช้ทรงคา้านสนั่นเครื่องตัวเอ FC ฟซีฟังหายเทอาก่อนนี่จะใช้เยอะวะไรใช่ใช่ยูอืมด,ดนนุนแล้ะเราไปเจอกันกับเพื่อนนี่ด,ดนแล้วพี่น้องเลยเนาะอันนี้ชิดลงไปซักเครื่องยูเซี่บันนี้รือว่าซักลแล้วแล้วลว่ะซกักแล้วแล้วซักแล้วแล้วดุนอืม พอดีพี่น้องกัยเนาะพบิดีกับมาเวหาเพิ่นนี่แหละบ่เห็นเพิ่นตะดุดแหละปุ่มได้ซะปุ่มเขียนได้แล้วบ่อีล่ะยังยังบ่ได้ดอือปุ่มเขียนเพิ่นยังบ่ทันมีแล้วเจ้าไปโรงเรียนจะเอาอยัางไงจดล่ะแบบปุ่มแบบแบบเขายาดได้แหละขอเก็บเอามาเขียนอือปุ่มเก้าปะ่ะเ<ด>ออซึ่ง เนาะพอแม่น้องอาเทศเนีๆๆ่ยกีดยางพราราเขากอดบริได้เงินพอพี่ลึกไอ้พี่น้องกีดยางพาราให้ข้าเจ้ามันเกิดบ,บุคืออยู่ไทยแต่ขันอยู่ไทยในกีดยางพาร่านีาน่สีได้ได้ลา,ลายลายแต่ว่าอยู่พีน่ะมันก็ได้ขึ้นกันแต่ว่าค่าเสียจ่ายแบบซื้อเขาซื้อนาซซื้อเยี่ยท่านซืนี่นะพี่น้องเลยมันหลายอย่างซึ่งมาเธอก่อนนี่คือพี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะคลิปแรกๆของน้องอ่ะเอฟซีก็น่าจะเห็นเนาะแต่ว่าอันนี้เสื้อผ้าน้องนุ่งนี่ไม่ไหมนะได้ตอนทีวีลี่มาเจอน้องไม่ไหมน่ะ สินก็เข้าเสือก็เก้านะพี่น้องเอ้พอดีมีเอฟซีฝากเครื่องฝากของมาให้แน่น้องก็เลยได้ใส่เครื่องใหม่ๆแน่ปัจจุบันนี้น้องอ่ายังเฮียนอยู่พี่น้องเอ้เนาะปอปอป,อปอหาบ่หรือปอยังก่อปอซีปีปนหานาะน่าจะขึ้นปอหาพี่น้องเอ้เนาะอยากได้บอปุ่มอยากได้ปุ่มบอ,มบอตอนนี้อยากได้ปุ่มเขียนเนาะน้องเพิ่นอยากได้ปุ่มเขียนพี่น้องเอ้เ แล้วยากได้เพิ่มเขียนอะไรมีมีอย่างอีบอนเสือ,อบอก<ด>จะได้เสือขันยาวและขันสันขันยาวกับซินเสือขันยาวกับซินซ<ด>ินเจ้าหูราคาตัวหนึ่งไท่ไละ่ะโ่โหโมโหขันเสือก็ต้องเดี๋ยวเขาไปเสืออยู่ในเมืองเซโปโอลจะได้พี่น,อน้องไอเนาะแล้วก็มีอีกบ้านหนึ่งที่ปิริยังโบไปเลื่อนไม่เท่าอันนั้นพูอยู่ทางในผลพี่น,อน้องไอเนาะผลโตกโอ้ยน้าม,มันไหลเสาะคนทางพี่นอ้องไอรถปิรลี์เขาไปนี่ จำป่งเลยคุ้งไปงบ่ได้เี่นองะเลยก็เลยแบบเดมาแถวบ้านนอกนะบางคนว้าคือลำไปลำมาแถวเกา่าคือบ่ไปแบบบอไม่ไหมคือคนอื่นเข้าไปกันสินะซึ่งเท่ารหเทามันไปบ่ได้คือเจ้าอะนะเี่นองเเนะ้ยเนาะเดี๋ยวเมื่อาน้านีบ้าเวหาไมาแวะหาเดมอเด้อลเะเด้ออืมเดีอยวนะบ่เดสิเดิองให้เด้อปึ้มกับพวกมิกอหยังเด้อคัด้เนาะ คั้นมีพี่น้องเนาะหรือว่าคั้นมี FC เอฟซีเพิ่นชี้ซื้อให้เจ้าตั้งหากเดือนนววับเอาก็ะชิมาบอกเด้อแต่คั้นบ่มีกะเดี๋ยวนะบ,บ่อาสิเบิง่งปึ้มเบิ่งอย่างโย่เฮือนหายเด้ออืมโอเคพี่น้องเนาะสำหรับแค่นี้บิลี่ก,ก็สิขอลาตัวไปก่อนเนาะติดตามเบิ่งอีพีต่อไปเด้อพี่น้องถ้าต้องล่ะสบายดีพ่อแม่หลอกสบายดีพี่น้อง